มาครับ ขบวน 726 นะครับ ผ่านไป2 นาที ขบวน 726 ก็ออกอีกทีนะครับ ออกสถานีกาญจนบุรี4โมง37นาทีนะครับ
โอ้ออกไปออกไป
อันส้มนะครับ อาสตอม 4218 ตำนานแม่น้ำยม ไปแล้ว รถไฟครับตำนานแม่น้ำยม ครับ